ทุกคนตั้งสติให้ดี ฮึบกลั้นหายใจไว้ก่อนนะโจดีนับสาม อะไรวะเนี่ยฮะ
Project Silence เริ่มปฏิบัติการได้หายนะไต่ระดับ เกิดอะไรขึ้นน่ะตอบฉันสิ หมอกหนาเกินเราลงจอดไม่ได้
บอมลงไป
วิบัติลูกโซ่บนสะพานปิดตาย
เราต้องรอดเราต้องรอด ฮึบเข้าบังเกอร์ ตาเอ๋เหยียบให้มิด
บ้าเอ้ย ทุกคนที่รอดคือเป้าจู่โจมเคยได้ยินชื่อ Project Silence ไหม ประธานาธิบดีเป็นคนให้ไฟเขียวโปรเจกต์นี้
ก็เอาไว้
นับแต่นี้ให้เป้าหมายพูดคนเดียวนะ
นี่แน่
จงรอดไปให้ได้
ได้ตายกันหมดแน่ ย่า
เขี้ยวชีวะคลั่งสะพานนรก